มือนะแต่ว่าทำไมมันมาบอกเฮียว่างั้น
ครับ
ไปบวชแล้วก็น่าจะมาบอกเฮียเฮียจะให้สองล้านว่างั้น
โอ้
โว้โห
เขาสิให้สองล้านเลยบ่
มาบอกถูกขนาดนั้นจะให้สองล้านเลยว่างั้น จะสร้างอะไรก็สร้างว่างั้น
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด กราบนมัสการครับปู่ครับ
เออนึกว่าหายไปแล้วคือจะบ่เห็นนางอีกแล้วเนาะคือในใจ
โอ้ย มาพร้อมกับฝนเลยนะปู่
เอาสามตัวน้ำปูนี่แหละค่ะมื้อนี้
คิดฮอดอยู่เด้บ่แม่นบ่คิดฮอด
ว้าว
เอาอีหลี
ครับผม
เว้าเว้าจากใจอีหลีนี่
เออ
เออไปจังใดเนาะว่าซั่น
คิดฮอดลูกหลานอยู่เนาะปู่เนาะ
เออคิดฮอดอีหลีคิดฮอดอยู่
ปูปูยินข่าวว่า เจ้ามือบอกเขาถือจนเขาเสียเงินสิบห้าล้านนี่ดีบอก
แม่นแต่ก่อนนี้ตอนปู่มาบวชใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันก็17ปีแล้วเนาะ
ไปเอามาจากไหนครับปู่ทำไมแม่นจังครับผม
ป่าช้า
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 มาค่ะวัดเฮานี่บ่
วัด ปราสาทพูนปราสาทวัดภูจำพรรษาอยู่หั่น
โอ
สมัยธุดง้ค์นั่นนะ
โอ้
ครับ
บอกสามโตเลยบอกปู
ตามโตเพิ่นบอกตามโตล่ะ
ถือวัดบ้านเลยบ่จ้า
ถูกหมดอุดรนะแม่นถูกหมดเมืองเลยแหละ
ถูกวัดเมืองอุดร
เขาบอกกันต่อๆ
อ่า
จนจนเจ้ามือจ้างหยุดเลยเหรอปู่
โอ้ยจ่ายจน
เขาจ้างเท่าไหร่ครับปู่
เขาบอกลูกน้องเก่าแก่เนาะ
ครับว่าไม่ให้บอกใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอก
เขาจ้างหยุด
ให้บอก โอ
ไม่ได้เข้าไปหา
้
เพราะว่ามันคนละทางแล้ว
ครับ
เราจะเข้าไปหามันก็กระไรอยู่ มันก็อยากสร้างก็มาสร้างเองแล้วจะให้พระไปหายังไงเนาะ
ครับผม
เออไปวัดอุตริได้ไง จะไปว่า ถ้าเกิดไม่ถูกมามันจะไม่ด่าหัวโล้นหัวเลื่อนไปทั่วที่ใช่ไหม
ครับผม
พระกับคนเนาะ
เอาทีนี้ปู่ส่วนมากจะขอกับป่าช้าเหรอครับ ปู่
มันติดต่อกันเองนะเองในทางทางธรรมชาติ หมายความว่า หมายความว่าพูดวิญญาณหรือว่าเจตพูดหรือว่าเทวดา
ครับ
ที่มีฤทธิ์ครึ่งครึ่งครึ่งเทวดาครึ่งผีครึ่งคนนั่นแหละ
ครับ
มันก็จะชอบในนิสัยใจคอหรือยังไงก็ไม่รู้ ส่วนบุคคลหรือไง ชอบกันนั่นแหละพูดง่ายว่าชอบนิสัยคนคนนี้
โอ้
ก็ติดต่อ
แล้วแล้วเขาจะมากระซิบใส่หูปู่อย่างนี้เหรอครับผม
บางทีก็เข้าฝันบางทีก็เดินมา มามาอยู่ใหม่ก็ก็เดินออกมาอยู่
เห็นเป็นตัวเลย
เดินมาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายออกมา มากราบมนัสการแล้วก็แล้วก็ทวนบอกนี่ที่ก็ บอกว่าถึงเวลาเราจะบอกเลข
โอ้
ถึงเวลา ต้องถึงเวลาเนี่ยพวกพวกนี้
ชาวบางบทเหรอครับ
อ่า พวกนี้เขาจะว่าเวลาของปู่มีอ่าเวลาปู่มีเขาก็บอก
อืม
บอกเป็นเป็นจังหวะเป็นเวลา
เป๊ะๆเลยบ่ปู่
เออ บอกเป็นตัวละบ่ได้มาบอกปัญหาอย่างดอก
อืมงวดสามสองนี่ยินข่าวว่าถือคักถือแน่
ก็บอกเป็นตัว ถือแง่อีหลีเพิ่นมาบอกสามสองล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับเพิ่นว่านะ
ออกอีหลี
ออกสามสองล่าง
โอ้เขาได้จักแสนปู่
จักอันตู้ไว้ก็บ่ได้บอก
พ่อพ่อมวลได้เท่าไหร่ครับ
ตู้ตู้มวนเนี่ยนี่ก็ไม่ได้บอกบอกแค่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะบอกอยู่
โอ
อืมเขาคือ
เจ็ด้ศูนย์ศูนย์ได้สองแสนกว่า
อ่า
สามสองล่างนี่ตัวเดียวไม่ต้องกลับซื้อเลยล่างอย่างเดียวไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นสามสองล่าง
ตั้งแต่จุดตั้งแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์มาเลยใช่ไหมปู่
เจ็ดศูนย์ศูนย์มาแล้วก็มาเรื่อยๆมา
โอ
โอ้
เรื่อยๆ
้
เขาบอกแต่เขาถือสองแสนเท่านั้น
เพิ่นบอกสามสองล่างเพิ่นบอกว่าเจ้าอ่าซื้อเลยสามสองล่างไม่ต้องกลับ
ตั้งแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์ FC เป็นนับเอานะว่ากี่งวดนะครับเนาะ
อ่า
ฮาร์ดขนลุกเลยปู่
ถูกเยอะ
ส่วนมากอ่าคนบางบทเขาจะขึ้นมาหาปู่เนี่ย ทุกวันพระเหรอครับผม
ส่วนมากเป็นวันพระพระพระใหญ่
อย่างเช่นเนี่ยใกล้เข้าสากแล้วปู่เขาจะขึ้นมาไหมครับ
นี่แหละ พรุ่งนี้แหละจะเป็นจะเป็นพรุ่งนี้
โอ้
ถ้าจะมาก็มาพรุ่งนี้
จะไม่ได้มาตามอีกเหรอครับ ปู่
ไม่เป็นไรหรอกโทรมาก็ได้
เขาเขาเขามากระซิบบอกอย่างนี้เหรอปู่
บางทีก็เดินมาก็อยู่มาอยู่หน้าหน้าประตูเราก็เปิดประตูนอนเนาะก็
อืม
อยู่ข้างนอกกันแหละ อยู่หน้าประตูแหละอยู่หน้าประตูก็อยู่หมาก็อ้อมอยู่นั่นแต่หมาไม่เห่า
ครับ
เดินข้ามหมามาเลย
ผีบังบดบ่ปู่
จักเทวดาจักผีแล้วอันนี้
โอ้ย่างออกจากบ้านเนี่ย
ย่างมาจากป่านั่นแหละมันป่ามันมี
อ
มันมีมันมีของอยู่
ืม
ครับ
งวดสามสองกับแคนแคนแบบนี้เขาบอกว่าลาง
ตามสองก็บอกล่าง ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับเขาว่าอย่างที่
เขาถือคนละสองแสน
โอ้ยถึกหลาย
โอ
โอ
มี
้
้
ข่าว
เฮ็ดจังไดอยากได้แบบเม็ดเดียวลางอย่างเดียวอีกแม่ปู่
เอามันก็มันก็เรียกแต่จังหวะของมัน
เขาสิมาบอกมื้ออื่นนี่ล่ะว่าติ
เนี่ ยเฮาก็บ่ฮู้แน่เนาะว่า
อืม
เฮาก็บ่ได้ไปบังคับเพิ่นได้เนาะ
เขามาให้เห็นเลยเหรอครับ ปู่
มาให้เห็นในในในนิมิตนั่นแหละ
ในนิมิตใช่ไหมครับ
เออในนิมิตเหมือนเหมือนกับฝันเหมือนเหมือนกับหลับไม่หลับ
โอ
เหมือนช่ว้งช่วงลืมตาอยู่นั่นแหละ
ครับ
งวดนี้ฝันไปละปู่
โอ้ยอันนี้มันยังบ่แน่นอนดอกบ่เหมือนกับงวดอัน700กับงวด32ล่างกับงวดต่าง ๆ ที่มันมาเป็นเลขอะมันคันคันมาบอกเป็นเลขนะมันมันสิอั่นสว่างเลย
อื
ตื่นขึ้นมานี่บ่หลับอีกเลยตื่นมาตีสองก็ตาแข็งยิ่งเลยล่ะหลับบ่ลง
ม อืมแต่ว่าหันฝันแล้วอันบ่จ้ะ
ถ้าฝันแบบนี้นะถ้าฝันเลขเด้
เออ
แต่ฝันอย่างอื่นล่ะมันบ่ตีบ่ได้ดอกฝันอย่างอื่น
อืมงวดนี้บ่ทันฝันเลขบ่ค่ะปู่
งวดนี้ยังบ่ฝันบ่ได้เดี๋ยวเอาที่เป็นถือเป็นเลขบ่ได้ดอกงวดนี้มันมันมันบ่ได้บอกเป็นตัวแหมเขา
เป็นจั่งใดปู่เว้าฟังแหน่คือว่าบ่เป็นโต
โอ้ยฝันน่ะเห็นแต่อันเก่าๆเห็นแต่วัดโพธิสมพรวัดใหญ่เห็นแต่วัดโพธิสัตว์เอ่อวัดนี้จัดงานใหญ่โตบนศาลาเต็มมีแต่คนแต่ว่าบ่มีงานศพจะจะย่างเข้าไปเจ้าของย่างเข้าไป บนศาลาน่ะอันญาติโยมนี่เป็นร้อยๆเป็นพันๆคนเลยเต็มศาลาเลยวัดโพธิสมพรนี่ผู้ฝันเอ๊ะงานที่
อื ม ฝัน
งานนี่หยังบ่เข้าใจ
อืมสิบ่โชคอีกบ่ปู่งวดนี้สิบ่
เออ เออ จังว่าปู่ฝันแปลกอยู่ฝันว่าเอ๊ะบัดโพธิสมพรเขาจัดงานหยังงานศพก็บ่แม่นบ่เห็นโลงศพบ่เห็นหยัง
ได้เลข อืมสิบุญข้าวสากติ
เออ เห็นแต่ไม่ออกไม่ตัวนี่หลายงานกฐินบ่หรือจังใดเออ
แต่หั้นบ่เป็นเลข
แต่บ่เห็นพระ เห็นแต่ไม่ออกไปตนนั่งเต็มศาลาศาลานี่เต็มเป็นร้อยๆคนเป็นหลายร้อยคนนี่เต็มศาลาเลยนี่ละฝันฝันเธอเดียวงานพิธีนี่
อืม ฝันส่ำนี้
อื
เออ
อืม
มฝันแค่นี้
แต่ว่ามันยังบ่เคลื่อนงวด32ล่างอันนั้น32ล่างเพิ่นบอกเป็นตัวโลด
สิมาอีกบ่ปู่32
บอก เออเลข700ก็บอก700โลด
อืม
บ่ได้บ่ได้เป็นปัญหาหยัง
ไม่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยครับ ปู่อยู่ในป่าเนาะปู่เนาะ
มัน
อืม
มันลำบากก็ดูทางเข้ามา
โอ้ ใช่ทางลำบากมากเลยครับปู่
ลำบากและคิดว่า คิดว่าโชคทั้งงวดถึงจะเอาดินมาลง
เออ
ปู่มักตัวใดล่ะค่ะงวดนี้มัก
ฮะ
มี
ตัวใดพอได้เอาดินมาลงชอบส่วนตัวบ่มีบ่
มีชอบส่วนตัวไหมครับปู่
โอ้ปู่ก็บ่มักหยังแล้วตอนนี้จักสิมักตัวใดเจ้ามึก็เว้าตามหลักแล้วปู่ก็มัก20แหละ
อืม20งวดที่แล้วลูกซื้ออยู่มันบ่ออก
เออ เออ แค่นี้แหละ
แค่นี้
ต้องต้องรอให้คนบังบดมาบอกก่อนเนาะปู่เนาะ
ใช่ นี่แหละศีลพรุ่งนี้แหละ
ครับ
ศีลใหญ่
อืม
เอาล่อไว้เนาะครับเนาะปูเนาะ
รอไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันวันอันหยังก่อภาษา
เออ เออปู่มักตัวนี้ละอืมสิแม่นบ่แม่น
สองศูนย์นี่เหรอปู่
เออ
โอ้ปู่มักสองศูนย์นะครับ
ปูคือได้ยินข่าวว่าบอกกันถือสิบห้าล้านก็มีแม่นบอกปู
แม่นแต่ก่อนมาบวชใหม่ๆพุ่นดอก
โอ้ย
อืม เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ พวกอันเก่าๆที่มาเอาเลขกันก็หน้าวัดโพธิสัตว์นั่นมันก็พูดง่ายๆก็
ไม่หยังปู่
ตัวใดก็ปู่
20
สองศูนย์หลุดปากสองศูนย์ล่างปู่
เออ
เขียนถูกอยู่แม่นบ่ปู่นี่
อืม
เออ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะ
เออสิบ่มาอีหลีบ่มีที่มาบ่ปู่20ฝันบ่
ก็ฝันที่ว่าเห็นเขาจัดงานไง.